สวัสดีครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของศิลปินที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีความน่าสนใจในการต่อสู้บนถนนสายศิลปินมาเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันครับ หลังจากเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านดังชั่วข้ามคืนนั้นได้เปลี่ยนชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งยอดนักสู้ไปในทางที่ดีขึ้นหลายอย่างด้วยกัน ก่อนนั้นอุ๋งอิ๋งเด็กสาวในวัย16ปีร่วมเดินทางโดยขึ้นรถบัสของทีมงาน โดยมีแม่ติ๋มกุสุมาเป็นผู้อยู่ใกล้ชิด เป็นแม่ครูผู้ชี้แนะ เป็นแม่เลี้ยงที่คอยดูแลน้องอุ๋งอิ๋งตลอดการเดินทาง ชีวิตเริ่มเปลี่ยนผันเมื่อผู้บริหารวงสาวน้อย ได้มีความเมตตาอุปถัมภ์สาวดอกหญ้าบ้านนาคนนี้ได้รับเป็นลูกบุตรบุญธรรม โดยปู่สนชัยอาจารย์ที่นับถือของผู้บริหารวง เป็นผู้ทำพิธีตามความเชื่ออุ๋งอิ๋งได้รับการอบรมสั่งสอนจากปู่สนชัยในการดำรงชีวิต การปฏิบัติตนทางด้านศิลปินหลายอย่างด้วยกัน หลังจากเพลงหอบฝันมาลังห้านดังติดหนึ่งมาแรงใน YouTube ยอดการค้นหามากกว่าพันล้านครั้ง ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก บอสโจผู้บริหารวงจึงมอบรถตู้ส่วนตัวให้กับอุ๋งอิ๋งและครอบครัว ไว้ใช้เดินทาง นี่คือความอุปถัมภ์พ่อผู้มีความห่วงใยต่อลูก ในคืนหนึ่ง แม่หน่อยผู้เป็นแม่ของอุ๋งอิ๋งได้นอนหลับฝัน แล้วเกิดความไม่สบายใจ เพราะจำได้ว่าเคยไปไหว้ไปบนกับแม่สารฮันนี่ศรีอีสานไว้ก่อนที่จะมาอยู่วงสาวน้อย หลังจากทำการแสดงเสร็จจากที่แห่งหนึ่ง ก็เตรียมที่จะเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อทำการแก้บนในวันนั้น ที่บริเวณหน้าศาลแม่ฮันนี่มีผู้คนมารอตั้งแต่เช้าเป็นจำนวนมาก เมื่ออุ๋งอิ๋งและบอสโจไปถึงที่ศาลมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาดูเป็นจำนวนมากมาย หลายคนกลับว่าอุ๋งอิ๋งเป็นลูกหลานแม่ฮันนี่บ้าง เป็นแม่ฮันนี่กับชาติมาเกิดบ้าง เรื่องแบบนี้เป็นนานาจิตตังครับ เราไม่สามารถห้ามความคิดคนได้ แต่เราเลือกที่จะปฏิบัติได้อุ๋งอิ๋งได้ร้องเพลงต่อศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน สิ่งที่แปลกและอัศจรรย์ เมื่อร้องเพลงเสร็จ อุ๋งอิ๋งถึงกับร้องไห้ ด้วยที่ไม่รู้สาเหตุ ลักษณะอาการแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับศิลปินหลายท่าน ที่มาร้องเพลงต่อหน้าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยู่บ่อยครั้ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกและอัศจรรย์ต่อสายตาผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ หลังจากนั้นอุ๋งอิ๋งได้ล้วงไหจับลูกปิงปอง เพื่อให้ FC ได้ลุ้นโชคกัน หลังเสร็จจากพิธีแก้บนแล้วบอสโจและอุ๋งอิ๋งขึ้นร้องเพลงพบปะแฟนเพลง บนรถแห่ที่จัดเตรียมไว้แล้ว นี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่แฟนเพลงด้านหน้าเวที ที่มองเห็นนั้น ผู้คนต่างหลั่งไหลแบบมืดฟ้ามัวดิน โดยมากมีแต่อายุราว 40-70 ปี ผู้คนต่างพากันชื่นชมและสนุกสนานไปกับเสียงเพลง อุ๋งอิ๋งยังใช้บทเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานขับกล่อมบรรเลง ให้กับแฟนเพลงได้ฟังกัน ความประทับจิตประทับใจของผู้คนที่ได้ดูได้เห็นนั้น บางคนถึงกับร้องไห้ตื้นตันกันเลยทีเดียว หลังจากจบงานแก้บนผ่านไปไม่นาน เหตุอัศจรรย์ยิ่งทำให้ผู้คนคิดไปต่างๆนานาว่า อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กไม่ธรรมดา ด้วยเพราะเหตุที่ว่า หวยรัฐบาลได้ออกตามที่น้องอุ๋งอิ๋งจับลูกปิงปองได้จริงๆนี่ทำให้ผู้คนที่รู้และเห็นได้โชคกันก้อนใหญ่เป็นจำนวนมาก นี่คงเป็นเพราะบารมีของแม่ฮันนี่ศรีอีสานโดยแท้ ผู้เล่าได้หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเหตุใดจึงทำให้บุคคลนี้มีชื่อเสียง ก็เพราะความอดทน เชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา มีพลังงานในตัวเองเข้มข้น สามารถควบคุมหรือตกแต่งกิริยาท่าทาง แววตา ความตั้งมั่นในใจ และไม่โอนเอ็นตามใครง่ายๆ โลกนี้ไม่มีใครฉายรัศมีจับตาได้ด้วยความอ่อนแอ ใครจะว่าทำตัวแปลกหรือเปล่า หรือกล้าคิดอะไรที่แตกต่าง นี่ก็คือการฝึกความเข้มข้นของตัวเอง จะทำให้มีแสงสว่างรัศมีจับตา แก่ผู้พบเห็น หลักธรรมที่ผู้เล่าได้ค้นหาในเรื่องของธรรมคำสอนที่ได้มาเพิ่มเติมนั้น เหตุใดจึงทำให้มีชื่อเสียง ในทางธรรมว่าขึ้นอยู่กับการสร้างฐานกรรม ที่สำคัญคือเป็นผู้บริสุทธิ์ในศีล หักห้ามใจในสิ่งที่ผู้คนหักห้ามใจยาก จะเป็นคนดีมีชื่อเสียง หอมหวน สุขสว่างสดใส นี่คือรัศมีของการทำดี คิดดี พูดดี แล้วยังส่งผลต่อชาติหน้าอีกด้วย ผู้เล่าเชื่อ เพราะเหตุนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผู้กตัญญู จึงมีชื่อเสียงในเวลาอันรวดเร็ว เพราะได้สร้างฐานกรรมดีมาก่อนแล้ว